ผู้บริหารทางด้านความยั่งยืนเนี่ยเขาทำอะไรทุกคนอาจจะไม่เคยรู้จักใช่ไหมก็ซินนะคะ ชื่อสันสนีธรรมนุนกุลค่ะซินนะคะก็เป็นผู้บริหารนะคะทางด้านความยั่งยืนนะคะขององค์กร KEMREX ค่ะ แต่ทุกคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วเราเนี่ยทำอาชีพอะไรทำไมไม่เคยได้ยินอาชีพนี้เลย จริงๆอาชีพเนี้ยค่ะถ้าจำกันง่ายๆ คือดูแลทั้ง สาม อย่าง ก็คือ people ก็คือดูแลคน ดูแล planet ก็คือดูแลโลก และ สาม ก็คือการสร้าง profit และหากำไรให้กับบริษัทค่ะ ตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะ ที่ของ KEMREX ทำอยู่เนี่ยเราจะมีทำที่เรียกว่า Carbon Footprint Organization ค่ะ เหมือนตรวจเช็คร่างกายให้กับบริษัทเราว่าปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนเนี่ยมากน้อยขนาดไหน แล้วก็มีจุดไหนที่เราอะค่ะจะต้องช่วยลด ทุกคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วทำไมต้องพูดถึงก๊าซคาร์บอน ณ ปัจจุบันทุกคนอะจะพูดถึงว่าโลกร้อนโลกเดือดต่างๆ มันก็เริ่มต้นมาจากก๊าซพวกนี้เลยค่ะ เราก็จะมีทั้งตัวภัยพิบัติเอง ไม่ว่าจะมีฝุ่นด้วยซ้ำร่างกายของแต่ละคนอาจจะมีสุขภาพที่ไม่แข็งแรง เพราะว่าโดนอากาศที่ไม่ดีอะไรเงี้ยค่ะ ทุกคนอาจจะคิดว่ามันดูห่างไกลจากตัวเอง แต่จริงๆมันไกลมากๆเลยนะ ต้องบอกว่าเมื่อก่อนนะคะถ้าพูดในมุมของการดูแลสิ่งแวดล้อม อี เอส จี หรือว่า sustainability หรือความยั่งยืนเนี่ยทุกคนก็จะคิดว่าเป็นการจ่ายไปเพื่อแค่ดูแลสังคมแล้วบริษัทได้อะไรถูกไหมคะ แต่ณปัจจุบันเนี่ยมันมี word ที่เรียกว่า ซี เอส วี คือ creating shared values หมายความว่าถ้าบริษัทเนี่ยมี product หรือสมมุติว่าไปคุยกับทางชุมชนว่าสามารถเอา product ของชุมชนมาได้ แล้วก็เอานำมาต่อยอด ซึ่งก็เท่ากับว่าช่วยได้ทั้งชุมชน แล้วก็สร้าง profit ให้กับบริษัทได้ค่ะ ครั้งหน้าซินดี้จะมาเล่าเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับทางด้าน sustainability ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ